สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ Safety Index Future นะคะ เมื่อวานก็แกว่งตัวผันผวนสูงมากนะคะ ในช่วงบ่ายเนี่ย rebound กลับขึ้นมาปิดที่ระดับ แปดร้อยห้าจุดสองศูนย์ จุดนะคะ แต่ก็ยังเห็นแรงขายของนักลงทุนต่างชาติออกมาต่อเนื่องเป็นวันที่ สาม อีก หนึ่งพันหกร้อยสี่ สัญญานะคะ ส่วนในฝั่งของหุ้นเองนะคะ นักลงทุนสถาบันก็ยังอยู่ในข้างขายต่อเนื่องอีกพันกว่าล้านนะคะ ทำให้มองว่าในเรื่องของการฟื้นตัวเนี่ยยังน่าจะมีความเปราะบางอยู่แม้ว่าจะเห็นแรงซื้อหุ้นปันผลแล้วก็หุ้นพื้นฐานดีที่ราคาลงมาค่อนข้างเยอะเข้ามาช่วยประคองการปรับลงเมื่อวานนี้ก็ตามนะคะ ยังคงมีความผันผวนจากปัจจัยภายนอกนะคะ ในเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลก เมื่อคืนนี้พุ่งขึ้นกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่ามกลางความไม่แน่นอนเรื่องการหารือระหว่างรัสเซียแล้วก็โอเปกในการปรับลดกำลังการผลิต แต่ว่า ทางรัสเซียเองก็ออกมาให้ข่าวในเชิงว่า มีความพร้อมที่จะเจรจาแล้วนะคะก็ยังต้องจับตาความคืบหน้าต่อไป แต่ว่าประเด็นสำคัญเนี่ยน่าจะมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐบนความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจโลก แล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐเองเนี่ยเป็นตัวที่หนุนราคาน้ำมันเช่นเดียวกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนะคะ ทำให้วันนี้เนี่ยมองว่าอาจจะกลับมาเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากใน เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรานะคะ แต่ว่าถ้ามองในแง่ของความกังวลในเรื่องของเศรษฐกิจโลก ก็ยังเป็นปัจจัยที่น่าจะยังถ่วงการฟื้นตัวของตลาดหุ้นทั้งต่างประเทศเองแล้วก็ตลาดหุ้นของเราเองด้วยนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยในเรื่องของตัวเลขในภาคการบริการของสหรัฐเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยยังจับตาดูกันต่อในเรื่องของยอดสั่งซื้อภาคโรงงานที่จะออกมาคืนนี้นะคะ รวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐในคืนวันศุกร์ด้วยนะคะ ว่าจะส่งสัญญาณสนับสนุนการฟื้นตัวของ เศรษฐกิจสหรัฐได้อย่างแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน โดยทั้งนี้เองเนี่ยในส่วนของภายในเราก็ยังต้องจับตาดูในเรื่องของ ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนมกราคมนะคะ เริ่มต้นของปีนี้ท่ามกลางความผันผวนของปัจจัยภายนอกเองนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัว เอส ห้าสิบ เอส สิบหก เองเนี่ยแม้ว่าสัญญาณทางเทคนิคเองมีลุ้นในทาง rebound แต่ว่าโอกาสที่จะเปิดกระโดดขึ้นไปก่อนเหนือระดับ แปดร้อยสิบ จุด ขึ้นทดสอบระดับ แปดร้อยสิบสอง ถึง แปดร้อยสิบห้า จุดเนี่ยมีค่อนข้างมาก แต่เราก็ยังมองว่าไม่น่าจะยืนนะคะ ก็ด้วยปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นเองเนี่ยยังดูสร้างความผันผวนให้กับ ทิศทางการเคลื่อนไหวของ Safety Index Future นะคะ ก็มีโอกาสที่ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก จะอ่อนตัวกลับลงมา แปดร้อยห้า แล้วก็ แปดร้อย จุดได้เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนแม้ว่า short เดิมเมื่อวานจะปิดตัดขาดทุนไปเนื่องจากการดีดตัวค่อนข้างแรงของ เอส ห้าสิบ เอส สิบหก นะคะ แต่วันนี้เราก็มองว่าถ้าดีดตัวขึ้นไปก่อน บริเวณ แปดร้อยสิบสี่ จุดนะคะ หรือว่าเหนือกว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าเปิด short รอบหนึ่งนะคะ เป้าหมายทำกำไร แปดร้อยห้า จุด แล้วก็ตัดขาดทุนเหนือจุดเข้า สี่ จุดค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ เมื่อวาน ซี พี เอฟ เอช หนึ่งหก เนี่ยดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะ ปิดไป สิบเก้าจุดหก นะคะ ก็ยังไม่สามารถเปิดลองได้ เราให้รอเปิดอีกครั้งที่ระดับ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ เป้าหมายทำกำไร ยี่สิบ บาทนะคะ ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ